พระมุญญา งามโสภาเพียงบาบน หอมเจ้า มาลาคน คนในพระ บารมี หอมเจ้า มาลาคน คนในพระ บารมี สีสี วอนวอนเย็นสะอ่อนสมซื่น เกินเวียงมาดานแทนวิมานปางหงทอง สองมือยอพระนม น้อมบังคม คมประกาย ลิ้นลาย พระไทยแพงย่านเพ่งแจงแปงองค์ ทรงเอ พระเทวีทาทรงสี ปาทุมมา ทรงเอ พระเทวีทาทรงสี ปาทุมมา หอมเอ๋ยหอมจันมั่นลาย หอมพระไทยกิ่งแก้วแก่นกัวเกิมวัง โฉมเฉลาเกียงกายาเพียงผุดพอง สองพหัตถ์อ่อนหน่อยงามย่อยหยาดยิงหลิงเล่งแล้เวียงกำคำชโนดว่างบาดาล ขอพระสำล้านสุขอยู่ยืนยาวมัน อันว่าผลพลาอยู่นำสู่องค์เจ้าหญา ศรีปทุมมาศนาคินีไทย ให้นำกลุ่มเกตกระหม่อมแน่เด้อ วรกายนอ
แม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ
ครับผม
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเลขสิออกแล้ว เบิกทรัพย์สิไล่แก้บนเบิดสุหม่อง
อา
ค่ะ <coughs> แต่ว่าเมื่อคืนนี่มาย่ำอยู่ แต่ว่าก็ซื้ออันเถอะล่ะ ฝันว่าไปเก็บบักหอยไปงุ้มบักหอยในแม่น้ำใหญ่ไปกับโอปอบาดโอปอพระพทาข้าแต่เก็บบักหอยบักหอยตายบ่เอาเด้เอาแต่บักหอยเป็น เก็บขึ้นมาแล้วแล้วว่าอันรถไปใส่น้อเสียวใส่รถว่าซั่น เดี๋ยวไปรถจอดอยู่อันท่าน้ำ ทางขึ้นนะ ทะเบียนรถหนึ่งหาศูนย์หนึ่ง ขั้นสี่ประตูนี่ล่ะจอดมึงกึ่งอยู่ ก็เลยได้บักหอยขึ้นเมื่อย่างขึ้นไปฮอดท่าจังไดเขาห้องน้ำว่าลืมบักหอยว่าซั่น โอ้ยจะแม่นลืมดีบ่เอาก็ได้เลยว่า บัดย่ายเฒ่าเลยว่า เอาของยายก็ได้ยายหลายอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยให้บักหอยมาถุงนึงไปขึ้นรถน่ะ ก็สิ เลี้ยวไปก็สิหนึ่งห้าศูนย์น่ะพี่น้องเป็นทะเบียนรถเนาะ ถือว่าเพิ่นมาย้ำ ที่แรกหน้าขี้น้อยได้ฝันตัวเนี้ย ที่แรกจะเป็นหน้าขี้น้อยฝัน เบิกทรัพย์มาฝันเองบัดนี้เมื่อคืนนี่ปู่พาไปงุ่มบักหอยเมื่อคืนนี่ เจนุชแล่นหลายรอบแล้วค่ะ
หืม
ห้าศูนย์กับอัน <laughs> ติดแปดจ่ายครึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งห้า อันเบิร์ดว่าสั่นอันฮอดหกเจ็ดจ่ายครึ่งว่าสั่นหกแปดนี่บ่ต้องถามเด้อว่าสั่นเจนุชว่า บานนี้เว่าเรื่องหกแปดหกเจ็ดเป็นอย่างคือเน้นเน้นในวงกลมนะคะ ฝันเห็นไอ้ปู่ ฝันว่าเพิ่นว่าน่านขุดสาแล้วว่าสั่นปู่นี่เป็นพ่อของโอปอ น่านขุดสาแล้วน่านแล้วหลายว่าสั่นเพิ่นก็เลยบอกว่า ใจหายสิขึ้นไปขุดให้ว่าสั่นเพิ่นได้ขึ้นรถแมคโครขุดสาให้ไหมเมื่อคืนเนี่ย ฝันเห็นเล่าเทได้เลขออกหกเจ็ดหกแปด อายุแล้วหกสิบเจ็ดปี ย่างหกสิบแปดฝันรอบก้อนก็ออกเนาะที่โอปอถือหกแปดจำได้ปะ
ครับ
หันละบานนี้โอปอก็มาฝันอีกว่าแม่นบ่ฝันว่าเพิ่นมา อายุเพิ่นหกเจ็ดหกแปดเลยมั่นใจหกเจ็ดหกแปดนี่ละพี่น้อง อันฮอดสิบเก้า ซื้อบ่ได้ของเศร้านี่ แล้วก็ถ้าซื้อได้นะคะศูนย์แปดศูนย์หกชุดเดิมนะคะแต่ว่าเน้นหนึ่งห้าศูนย์นะคะเด้อ
ศูนย์แปดที่ต่องวดไปใช่ไหมครับ
แมนซื้อบ่ได้แล้วซื้อได้บ่เจ๊ อันเบิดติ
อุ้ย
อันตัวใดแน่เจ๊นุชมาไล่ดูเจ้าอันตัวใดแน่เจ้าไปซื้อบ่ได้
ซื้อลอตเตอรี่
ไอ้หกเจ็ดนั่นแหละ
หกเจ็ดก็อันบ่หกแปดติ
หกเจ็ดอันแล้วก็ห้าศูนย์อัน
ห้าศูนย์ก็อัน
ห้าศูนย์ไม่มีขายละ
ไม่มีขายห้าศูนย์
ค่ะบ่ฝันย้ำเมื่อคืนนี่พี่น้องก็ถือว่าเป็นตัวเน้นที่เบิกทรัพย์ปล่อยให้ทุกช่องนะคะจะมีหนึ่งห้าศูนย์นะคะถ้าซื้อสามตัวได้ซื้อหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม
สองตัวหกเจ็ดหกแปดหนึ่งเก้าศูนย์แปดศูนย์หก ห้าศูนย์หนึ่งห้านะคะ
ตัวไหนที่เน้นเป็นพิเศษครับเบิกทรัพย์
หนึ่งห้าศูนย์ค่ะฝันเห็นคักและเห็นทะเบียนรถเมืองเกิ้งอยู่เมื่อคืนเว้ยเก็บบักหอยขึ้นรถเมื่อคืนนี่
คักเลยใช่ไหมตัวนี้
ปูได้พาไปปูพาไปเอาบักหอย
ปูพาไป
ถ้าซื้อไม่ได้ก็หนึ่งห้าเนาะค่ะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ตัวทะเบียนรถเฮ้าไหม
โอ้มันตรงกับนาคีน้อยบอกเลย
แม่นขอบ่ฝันจะเที่ยวมาตรงเลขเพิ่นเลขหน้าขี้น้อยหน้าขี้น้อยบอกเป็นออกออกสู่รอบเด้แต่ว่าโดนๆบอกเทียเนาะค่ะ เห็นเบิดชูคนบ่เนี่ย มันชัดว่าสัญญาณมือนี่โอ้ยพี่น้องประสาทก็อดสาเอาเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อ
ชัดป่ะ
เอเจบอกสัญญาณไม่ค่อยมีวันนี้
ค่ะ เออถ้าไม่ไลฟ์สดก็จะไม่เห็นเนาะ
ทำคลิปกูจะโหลดเสร็จเนาะไม่มีสัญญาณ
กว่าจะโหลดเสร็จเลขออกพอดีค่ะ
หกเจ็ดหกแปดนี่คือ
มันอันไหม
วงกลมมันอั้นใช่ไหม
เออ ตัวเด่นแต่ว่าหันอันไหมก็หนึ่งหาศูนย์
ครับ อืม
เน้นหนึ่งหาศูนย์ไปเลยค่ะมือนี้
ภาพไม่ชัด
สำหรับเอฟ ซี ทุนน้อยล่ะครับผม
ทุนน้อยบ่ก็หกเจ็ดตุ้ย
หางเดียว
อืมไม่ดีจัง
ทุนน้อยก็หกเจ็ด
เอาขอ เอฟ ซี ทุนน้อยนะครับผม
น้อยนะครับ
นี่สัญญาณบ่หัน
ขวัญใจผู้เฒ่า เอฟซีบอกมีอยู่แต่
มีครับ
เอฟ ซี บอกภาพไม่ชัด
อ่า มันไม่ค่อยมีคลื่นนะฮะ
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวค่อยมาจ่อตัวเลขให้อีกทีเนาะ
เอาเดี๋ยวสิจอตัวเลขให้จอตัวเลขอีกรอบนึงก็แล้วกัน
อันนี้คือ เอฟ ซีที่ขวัญใจผู้เฒ่า
ขวัญใจผู้เฒ่า ค่ะ
มาทางนี้หน่อยเบิกทรัพย์ อันนั้นก่อนก็ได้ อ่ะ ค่อยๆไล่ไป
หกเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าขวัญใจผู้เฒ่า
หนึ่งเก้าญาแล้วว่าสิออกล่าง
ย่ามาบอกเหรอครับ
เออสิบเก้าสิบหกก็ได้คันซื้อบ่ได้สิออกบ่ตัวเก่าพี่น้องว่า
อืม เบิกทรัพย์เล่าให้ฟังหน่อยครับ ย่ามาบอกแบบไหนครับผม
เพิ่นมาบอกว่าไปฝันว่าไปยืนอยู่ที่
อ่า
ไปยืนแล้วเพิ่นได้ว่า อีน้อยมึงซื้อสิบเก้าน้ำแนวสั่นห้องบอกได้เด้ ยาสิบเก้ามันเลขหลายตัวยังสิบอกหลายหลายปูให้หกเจ็ดล่ะเลยว่า อ้าวปูกับส่วนปูยากับส่วนยายาให้สิบเก้ามันสิออกล่างหันเด้ก็ไปซื้อเลขล่างของปูมันสิออกเลขบนแล้วว่า
วันนี้มีธนาคารไหม
ไปธนาคารนำเด้อพี่น้องเบิกทรัพย์ก็มักออกธนาคารนำพร้อมเด้อผู้ใดที่ซื้อสลากธนาคารนะคะ
อ่า
วันนี้ธนาคารหยังเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
จักธนาคารหยังไปไปซื้อธนาคารนำเด้อค่ะ
เพราะว่า รอบนั้นทั้งสามตัวทั้งสองตัวถ้าเกิดย่ามาในธนาคารนะฮะ
แมน ออกธนาคารดีเด้อ
มาด้วยนะฮะ อย่าลืมนะครับผม
แต่ว่าอยากให้ดูชุดเต็มเป็นหยังคืออยากให้เบิ่งชุดเต็มมันอั้นแม่พี่น้อง
อืม
เลขอั้นเบิดเลย
หกเจ็ดไม่อั้น
ตอนนี้นะ
หกเจ็ดไม่อั้น
นั่น
ครับ
ทางนู้นไม่อั้นแต่ทางนี้อั้นเรียบร้อยเด้
ห้าเจ็ดอั้นไหมครับ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดอั้นไหมเอฟซี
อันนี้ชุดเน้น ห้าเจ็ดเจ้าก็อั้นเด้ ดังได้ทางบ้านเฮา
โอ
ออมสิ้นครับงวดนี้ออมสินนะครับผม
เอาอย่าลืม
จะไปออมสินด้วยนะคะ ถ้าจะไปออมสินมักออกสามตัว
ใครเห็นอะไรพิมพ์บอกด้วยตัวเลขมันไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยวฟังเอาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางตรงโต๊ะได้ไหม จะได้เดี๋ยวจะซูมให้ดู
ขอชุดเต็มเลยครับ เบิกทรัพย์ผมให้ เอฟ ซี ไปเลือกเอานะฮะ จะได้ไม่พลาดนะครับผมทุกตัวนะครับ
เอาชุดเต็มนะ
แยกเอฟ ซี งง
ภาพมันจะเอ็นคือมันไม่ค่อยดีครับผม
ภาพมันไม่ชัด อืม อ่ะ ขอชุดเต็มเลย นี่นะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะ
อ่านต้องอ่าน
เห็นไหม
เดี๋ยวซูม ซูมเอา ซูมเอานะฮะ เดี๋ยวนะ เบิกทรัพย์ ขอซูมก่อน เอฟ ซี เห็นไหมครับผม เดี๋ยว ต้องซูม
แต่พ่อเบิกทราบอยากให้ว่างไว้อันแต่แค่
ครับ จุดเน้นก็มี หนึ่งห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด แล้วก็ หนึ่งห้า นะครับผม
ตัวรองมีหนึ่งแปดศูนย์
ครับจะได้ไม่พลาดเนาะ
หกศูนย์เจ็ดนะครับผม เพราะปกติ มันจะชอบมาออกตัวรอง กันไว้นะ